สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight Mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by กันทุกคนนะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วผมเล่นเซอร์ใน PC ไปนะผมเห็นทุกคนชอบก็ต้องขอบคุณอีกทีนะครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมาเล่นฆาตกรที่มีชื่อว่า The Plex นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน ไม่ได้ มันห่างหายไปนานมากนะครับผม เป็นตัวที่ผมว่าก็โหดอยู่นะ โอเค ผมก็จะมาเล่นในวันนี้นะครับผม ส่วนอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ส่วน แอดออน ที่ผมจะเอาไปในวันนี้ก็จะเป็น แอดออน โหดเลยนะครับผม ซึ่งเป็น แอดออน แดงอันนี้นะครับผม เมื่อเครื่องติดจะทำให้เราได้อ้วกเลือดมาใช้แบบโกงๆเลยนะครับผม แบบติดเครื่องทีไรคือโดนแน่นอน 100% โอเค ก็จะเป็น แอดออน ที่ผมว่าโกงนะ ผมว่าได้เรื่องอยู่อ่ะ แล้วก็ แอดออน ที่2นะผม จะทำให้การติดเชื้อนี่เป็นอะไรที่ง่ายขึ้นนะครับผม เอามา combo กันได้นะผม จะทำให้คนแบบติดเชื้อง่ายขึ้นอ่ะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนใครที่อยากลองเอาไปเซตคู่อื่นก็ลองได้นะผม เซตคู่นี้ก็โหดเหมือนกันนะ แต่ว่าผมวันนี้ผมจะมาลองไง แค่อยากลองนะ โอเค ส่วน perk นะครับผม perk ผมก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวขอเอาโมลี่ไปแล้วกันนะ ไปข่มขวัญไง perk แรกนะครับผมเป็นกรีดนะครับผม เป็น perk แบบตีลมแล้วร้องนะครับผม ส่วนใครอยากจะเปลี่ยนเซตก็ได้นะ ความจริงเนี่ยสามารถเปลี่ยนจาก rune เป็นกระทืบเครื่องแรง แล้วก็เปลี่ยนจากล้มแล้วร้องเป็นทานาจะโหดมากกว่านะผมจะทำให้เซอร์เนี่ยเล่นลำบากมากขึ้นในการปั่นไฟนะครับผม เพราะว่าตะเกียงเรานี่ก็ทำหน้าที่ในการทำให้ปั่นไฟยากขึ้นนะครับผม โอเค เราไปดูเซตนี้ในเกมมันเลยดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหนนะครับผม โอ้โหหลุมหายใจไม่ออกนะครับผม ผมว่าได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องดูก่อน เพราะว่าเซอร์นี่มันตึงขึ้นทุกวันนะครับผม โอเค เปิดมาเริ่มแรกเราต้องอ้วกใส่เครื่องไว้ก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้เรามี คุมเครื่องไว้นะครับผม เครื่องฝั่งนู้นเขาจะไม่สามารถปั่นได้นะ ผมว่าผมไปคุมเครื่องตรงกลางดีกว่านะ เพราะว่าเขาต้องวิ่งมาจากบ้านเล็กเพื่อจะมาปั่นไฟนะครับผม ขอไล่อ้วกไว้ก่อนนะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ late game แล้วกัน ต้นเกมนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ยนี่ไงมีคนอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค เฮ้ยเข้าตู้ทำไมวะน่ะ ตรงนี้เยอะเลย โอเค ต้องไล่อ้วกก่อนนะครับผม อ้วกให้เขาเจ็บเลยนะ แล้วก็อ้วกไปครับผม ไล่อ้วกเลย ตัวนี้ก็เล่นชิวๆเล่นง่ายๆนะ เฮ้ยอยู่กันเยอะด้วย โอเค ถึงไหมวะ ถึงเนี่ย โอเค โดนด้วย <laughs> สวย ตอนนี้ก็ติดเชื้อไป2คนเป็นอาทิตย์เรียบร้อย โอ้โห ไม่โดนว่ะ ตอนนี้เขาเจ็บเป็นอาทิตย์เรียบร้อยแล้วนะ มา เขาเจ็บผมว่าเขาน่าจะโดนหน้าต่างปะนี่ไงโดนจริงด้วย โอเคปะ อ้าว ฉีกแบบนี้ก็น่าจะล้มนะ มีตายยากหรือเปล่าเพื่อน ตายอยาก ไปก่อน เอาไปก่อนนะ มีคนร้อง โอเค ขึ้นเสาไปก่อน ไปครับผมเอ้ยตรงนี้มีรอยเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้เพียบเลยผมมีอ้วกเลือดนะครับผมเพราะว่าเขาติดเครื่องนะ เขาติดไปหนึ่งเครื่องเราก็จะมีอ้วกเลือดให้ใช้แบบนี้เลยนะครับผมอุ้ยมีคนดึงกันแล้วผมยังอ้วกไม่โดนเลยโอเค <laughs> โดนอยู่โดนตรงเท้าพอดีนะครับผมมีคนวิ่งฉีกว่ะตรงนี้เป็นขาแมงมุมนะตัวนี้เป็นเหยื่อผมนะครับผม คือถ้าผมฆ่าเขานี่ตะเกียงผมจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับผมเดี๋ยวผมจะแขวนเขาไปก่อนแล้วกัน โอเค แขวนไปก่อนนะยังไม่ฆ่านะครับผม โอเคขึ้นเสาไปก่อน เฮ้ยเขาติดอันนี้แล้วเลยว่ะลืมเห็น โอเคครับผม ไปเราหาคนอีกเลยมีคนทำอะไรระเบิดตื้มตามอยู่ตรงกลางแมปเฮ้ยรอยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งคนนะครับผมยังเจ็บอยู่ด้วยนะ ยังเจ็บอยู่ด้วยนะลุงไปไหนวะน้า คนนี้เขาล้างหน้านะผม เหมือนจะไม่ติดโอเค ไม่ได้ล้างนี่เขาไม่ได้ติดพิษอยู่แล้วเนี่ยโอเคเราก็ตีได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาเจ็บอยู่นะ ขึ้นเสาไปก่อน โอเค ไปครับผมเดินเกมแบบรวดเร็วตอนนี้ถือว่าได้เปรียบอยู่นะตอนนี้เซิร์ฟแทบจะไม่ได้ปั่นไฟเลยนะ ตะเกียงเรานี่ก็ทำให้ปั่นไฟช้าอยู่นะเดี๋ยวผมไปไล่คนนู้นดีกว่าเพราะว่าคนนั้นเขาเป็นเหยื่อผมนะครับผมไปเข้าไปดึงกันเฮ้ยนี่คนนี้ผมยังไม่เจอเลย ผมยังไม่เจอหน้าเขาเลยคนเนี้ยขอไล่คนนี้แล้วกันก้าวข้ามมาก่อนหนึ่ง step ก้าวมาก่อนหนึ่ง step กระโดดหน้าต่างชัวร์ 100% โดนไปก่อนโดนไปก่อนนะ โอเคผมไล่คนนี้เอ้ยคนนี้เหมือนจะเป็นงานอยู่นะ คนนี้มันจะเป็นงานอยู่นะเขาฉีกไปแล้วอะได้ยินเสียงครับผมอยู่ทางซ้ายนะ โอเค ไปครับผมไล่ต่อยาวๆ ไล่ต่อยาวๆแล้วผมก็หลอกไฟมาเขาวิ่งยาวอะอ้วกทันไหมวะ ต้องรอให้เขาเจ็บก่อนนะเราถึงจะเดินเกมได้นะผมโอเคตอนนี้เขาเจ็บแล้วนะ เขาเจ็บแล้วแล้วก็หลอกไฟมาหนึ่ง step กระโดดเปล่าเฮ้ยไม่กระโดดด้วยว่ะเขาฉีกครับผมตัวนี้มีไม้นะผมว่าเขาน่าจะเปไม้นะเปเปล่าโอเคเปไม้แบบนี้ก็เรียบร้อยนะ ตาอยากแล้วผมตีก่อนการเวลาไปหนึ่งทีนะผมอุ้ยตรงนั้นเยอะเลยว่ะตรงนั้นคนเพียบเลยครับผมตั้ง3คนนี่ทำไมอุ้มไม่ได้วะ โอเคขึ้นเสา ตรงนี้เครื่องติดไปแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือ3เครื่องเท่านั้น แล้วผมก็ยังมีอ้วกเลือดอยู่นะ เอ้ยแล้วลุมปั่นตรงนี้เลยเหรอ ลุมปั่นตรงนี้เลยเหรอโดนไหมวะ โดนปะอุ้ยไม่โดนเฉยเลย <laughs> ไม่โดนเฉยเลยโอเคเอาคนนี้ดีกว่า ตอนนี้เขาเจ็บหมดแล้วนะเขาจะเจ็บหมดนะครับผมเขาไม่สามารถฮิวได้นอกจากจะล้างหน้านะผมโอ้อ้วกเลือดหมดพอดีว่ะ ไม่ทันนะ ต้องเดินตีไปก่อน มาคนนี้เขาเก็บลายดีจัดๆเลยแล้วผมตียัดไม้ไงอุ้ยโอ้โหไม่ทันวะแล้วส่องไฟมาโอ้โหแล้วบอดด้วยไง บอดด้วยไงหาไปไหนวะ อุ้ยโอ้โหฉีกไปแล้ว <laughs> ผมนี่เมาไฟฉายนะเดี๋ยวเขาวิ่งไปนู่นแล้วนะครับผม ผมว่าเครื่องนี้เขาต้องมีคนมาปั่นแน่เลย นี่ไงเหมือนจะมีคนมาปั่นอยู่นะครับผมแต่ว่าผมจะเอาคนนี้ไง มีคนมาปั่นนะโอเคเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยโอ้โหตายยากแบบคมๆไปหนึ่ง step เดี๋ยวผมไปดูเครื่องนี้ก่อนแล้วกันมีคนพยายามจะปั่นนะครับผม มีคนพยายามจะปั่นไงแล้วผมก็เอาไปก่อนเพื่อนจะปั่นไฟเหรอแขวน ไปขึ้นเสาครับผมตอนนี้เขาก็มีคนล้างหน้าไปแล้วนะครับผม ไม่มีคนนะผมว่าน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละเอ้ยได้ยินเสียงมีคนไอ คนนี้เขาติดพิษแล้วนี่หว่าโอเคมีคนไอนะใครเอ่ยมานี่ดิ อุ้ยโอ้โหเราตายยากคมๆไปหนึ่ง step การจ่ายแบบจ่ายตายยาก เดี๋ยวผมเอาคนนี้ไง อุ้ยโอ้โหไม่ถึงได้ไงเนี่ย ไปก่อนโอ้โหคนนั้นตรงนั้นเต็มเลยวะตอนนั้นมี2คนนะครับผม เดี๋ยวผมไล่ต่อเลยเพราะว่าคนนั้นเขาเป็นเหยื่อผมไม่อยากอุ้มอ่ะ โอเคแล้วก็หลอกไฟมา ตีไปก่อนตีไปก่อน <laughs> เสียเวลาจัดนะถ้ามาอ้วกใส่นะครับผมขอตีไปก่อนแล้วกัน เดินตีเลยครับผมตอนนี้ผมไม่อ้วกแล้วนะคือเขาจะปั่นไฟเร็วกันไปละผมยัดไม้ไงแล้วผมยัดไม้ โอ้เขาอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยวะ โอเคมีคนไอใครมาไออยู่ตรงนี้วะ ขออ้วกใส่คนนี้ไปก่อนนะครับผมให้เขาแบบติดพิษเฮ้ยมีคนอยู่นี้ผมเห็นคนอยู่หลังกล่องนะ ได้ยินเสียงด้วย น่าจะวิ่งมาละโอเคเอาคนนี้แล้วกันเอาคนนี้แล้วกันเพราะว่าคนนี้เหมือนจะใกล้ตายแล้วปะ ก้าวข้ามมาก่อน เฮ้ยเขาวิ่งออกมาแล้วก็ก้าวกลับไปหนึ่งที <laughs> ก้าวกลับไปหนึ่งทีกระโดดเปล่าผมไม่มีก็หน้าต่างอ่ะเขาก็จุกได้ยาวๆครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะจะมาส่องไฟเพื่อนเหรองั้นผมเอาคนนี้แล้วกัน แล้วผมเอาคนนี้ไล่เป็นทีละคนครับผมแต่ว่าผมไล่ใจเอ้ยไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงเฉย ว่าจะแบบใช้ปิงตีซะหน่อยนะยืนครับผมแล้วก็หลอกไฟมันหนึ่ง step ตีโอ้โหแล้วส่องไฟยังไงแล้วผมเดินตามเสียง เดินตามเสียง โอเคถูกด้วย <laughs> เดินมั่วๆถูกเฉยตายยากว่ะเพื่อนตายยากดิเรียบร้อย <laughs> ตายยากแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมโอเคแล้วเอ้ยคนนี้โมลีได้แล้วแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคเขาตายแล้วนะครับผม แต่ว่าผมเก็บไว้ก่อนโอ้โหตอนนี้รูนผมแตกว่ะ แย่ละ คือตอนนี้เขาจะปั่นไฟเร็วขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีรูนแล้วนะครับผมโอ้แล้วคนนี้เป็นเหยื่อผมด้วยไง เขาเป็นเหยื่อผมด้วยไงผมไม่อยากจะฆ่าเขาเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าผมฆ่านี่ตะเกียงผมนี่หมดประโยชน์เลยนะครับผมแต่ว่าไล่ให้เขาล้มไปก่อนแล้วกัน โอเคผมจะยัดไม้ทันเปล่าอุ้ยโอ้โหไม่ทันด้วย ไม่ทันได้ไงวะเนี่ย โอเคผมเจอคนใหม่ขออ้วกหน่อยแล้วกัน แพร่เชื้อไปก่อนนะแพร่เชื้อไปก่อน ตัวนี้ยังไม่พังไม้นะน่าจะกระโดด โอเคกระโดดมา ต้องอ้วกให้เขาเจ็บเอ้ยมีไลท์เหรอ มีไลท์เฉย ใช่ปะเขาวิ่งเร็วอ่ะ อุ้ยไม่เจ็บสักทีวะเดี๋ยวต้องรอให้เขาเจ็บก่อนนะผมเดินตามไปก่อนเขานี่ขยันล้างหน้ากันเหลือเกินนะ เข้าบ้านเล็กเหรอขออ้วกดักไปก่อนหนึ่งทีไม่โดนเลย ไม่ <laughs> เห็นจะโดนตรงไหนเลยผมตียัดโอ้ไม่ทัน โอเคก้าวข้ามมาก่อน น่าจะเปไม้นะผมว่าเนี่ย เปไม้แล้วก็พังไปก่อน โอเคเฮ้ยตาบอดขอเดินตามเสียงก่อนนะครับ เดินตามเสียงอุ้ยโอ้โหติดกล่อง <laughs> ติดกล่องไม่ชินแมป โอเคครับผมเดินตามไปก่อนนะ เฮ้ยไม่เปป่ะแล้วผมหลอกไฟมาเรียบร้อยแบบนี้ก็น่าจะล้มนะผมว่า มีตายากหรือเปล่าตียัดไม้ไปเลยมีคนอยู่ตรงนั้น เรียบร้อยนะแบบเนี้ย ผมเอาคนนี้ต่อเลยครับผม คนนี้ไม่ติดเชื้อนะเดี๋ยวผมอ้วกให้เขาติดเชื้อก่อน โอเคคนนี้เขาแบบขยันล้างหน้า <laughs> นั่งอยู่นั้นก็โดนเหมือนเดิมนะเพื่อน ไม่ใช่ว่าไม่โดน hitbox มันแบบดีจัดๆเกมเนี้ย <laughs> โอเค อ้วกไปก่อนนะผมรอให้เขาติดเชื้อแล้วค่อยตีนะ เดี๋ยวเขาจะฉีกไปได้ไกลเอาตรงนี้แหละ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ไปเลย โอเค แบบนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะ เจ็บเปล่าเจ็บดีขออ้วกอัดไปหนึ่งที เจ็บสักที <laughs> เจ็บยัง เจ็บเถอะ โอเค คือเสร็จไปหนึ่งเครื่องนะผมตอนนี้เรามีอ้วกแดงแล้วเรียบร้อย อุ้ยโอ้โห step อะไรของเขาเนี่ย step แบบ Windows Tech ไง Windows Tech แล้วผมเดินตีWindows Tech กับเราอะโอเคครับผมแขวนเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวโมลีได้แล้วนี่โมลีเลย มาถ้าโมลีแบบตึงๆครับผม คนแรกผมไม่ได้โมลีนะคือผมเก็บไว้เดี๋ยวแต้มไม่เยอะนะ <laughs> โอเคแล้วอ้วกไปก่อนนะ มาอาซาตูเม เรียบร้อย ตัวนี้มีอ้วกเลือดปะเอาไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เหมือนเขาจะปั่นไฟไว้นะครับผม มีคนอยู่แล้วเนี่ยไปไหนวะอ๋อนี่ไงเรียบร้อย คนนี้มีตายากปะจำไม่ได้วะตายากเปล่าเพื่อน แล้วผมก็ ตีไปก่อนไม่มีตายากมีคนล้างหน้าวะ เรียบร้อยตอนนี้เขาเหลือคนเดียวนะ คนเดียวในแมปแล้วตอนนี้ผมได้อ้วกเลือดแล้วนะครับผม มาเราเดินตามหาเลย แล้วเขาก็ไปล้างหน้าเราด้วยไง เสียงก็จะลดลงนะครับผม ผมว่าเขาน่าจะอยู่กลางแมปนี่แหละเฮ้ยนี่ไงรอยเท้าเรียบร้อย น่าจะจบเกมนะครับผม น่าจะจบเกมอยู่เขาถือว่าปั่นไฟกันดีอยู่นะ เจอแล้ว แล้วผมก็หลอกไฟมา โดนไปก่อนนะหนึ่งที โอเคโดนไปก่อนแล้วก็โดนต่อเนื่องกันไปเลยไง อ้วกต่อเนื่องเรียบร้อย <laughs> แขวนครับผมจีจี ขึ้นเสาไปก่อนคนนั้นเขาคานไปไหนหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอเลือด เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เฮ้ยเสียงนี่ไงโอเค เรียบร้อยนะครับผม GG เกมแรกขอพังเครื่องเอาแต้มก่อน ตัวนี้ผมว่าเล่นง่ายนะ เป็นสำหรับตัวที่เล่นง่ายๆก็มือใหม่ก็เล่นได้ครับผมตัวเนี้ยคือใครก็เล่นได้ตัวเนี้ย <laughs> ก็แค่อ้วกแล้วก็ไล่ตี เดี๋ยวขอพังเครื่องนี้ก่อนไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ เขาปั่นได้เยอะแล้วเครื่องเนี้ยน่าจะเกิน50 เปอร์แล้วล่ะ โอเคครับผมเราไปเจอกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะตัวเนี้ย แล้วผมก็ไม่ค่อยชินด่านนี้สักเท่าไหร่ไงอ้าวลีออน <laughs> โอเคเราเจอหนึ่งคนนะครับผมกระโดดเปล่า เอาเรียบร้อยแล้วก็อ้วกกลางอากาศไปหนึ่งทีรู้จักอ้วกกลางอากาศป่ะเพื่อน <laughs> ด่านนี้ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่อ่ะผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมคือจะหลง map บ่อยมากด่านเนี้ย โอเค ต้องอ้วกไปก่อนเอ้ยมี คนพยายามจะจุดบูนให้มันมากอ้วกไปก่อนเราปีไม้ไปก่อนเลยไงแล้วผมก็พังไม้ครับผม โอเคเราไปพังบูนก่อนนะจะทำให้เขาเล่นยากขึ้นนะ โอเคพังบูนไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะซวยทีหลังนะ กว่าผมจะหาทางขึ้นมาได้เอ้ยมีคนปั่นไฟแนนซี่สวัสดีแนนซี่เอ้ยมีคนล้างหน้าอ้วกถึงมาวะ ไม่ถึงด้วยแนนซี่เป็นเหยื่อผมนะครับผม แนนซี่นี่ผมฆ่าไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวตะเกียงจะไร้ประโยชน์ เอาอยู่ตรงนี้2คนอ้วกไปก่อน โดน2เปล่าโอเคโดน2คนนะครับผม อ้วกคนนี้ไปก่อน ผมจะเอาลีออนอะผมจะเอาลีออน มาเจ็บสักที เจ็บเถอะ เจ็บเถอะ <laughs> ไม่เห็นเจ็บสักทีเลยโอเคอ้วกไปก่อนเรียบร้อยเจ็บแล้วนะครับผมผมลืมบอกว่า ผมเปลี่ยน add-on นะครับผมเปลี่ยน add-on แดงนะ แขวนคนแรกไปก่อนแล้วกันมีคนนะผมเห็นรอยเท้า เหมือนจะมีคนพยายามจะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ใครวะเนี่ย โอเคมีคนปั่นไฟ หวัดดีเฮ้ยตัวนี้เอด้าใช่ไหมวะจำชื่อไม่ได้โดนไหมวะ โอเคโดนเฉยเลย <laughs> โดนเฉยเลยโคตรสุดอะโอเคครับผมแล้วก็ไล่ฉีดโควิดให้เขาก่อน ถ้าวนตรงนี้ที่ผมเสร็จผมแล้วเนี่ย คือรอบวนตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมรอให้เขาเจ็บแล้วกัน วัวไปก่อน วิ่งโอเคเขาใช้กระดาน ในการบังตัวเอง ตัวนี้คือยังไงก็ไม่รอดนะครับผมถ้ามาเล่นตรงนี้นะ <laughs> โอเค เจ็บสักทีเหมือนจะมีคนไอโอเคผมเห็นคนไออยู่ไกลๆนะ add-on แดงที่ผมออกมาในวันนี้ก็เวลาที่เขาไอหรือว่าอ้วกเนี่ยจะทำให้เราเห็นออร่านะผมเห็นปะเห็นไกลๆปะโอเคคนนี้เจ็บสักทีเจ็บสักทีนะโดดเปล่าอุ้ยเชิงหนาจัด อุ้ยโอ้โห เชิงหนาวเราอะโดดเปล่านี่เรียบร้อย ไม้ตรงนี้ผมจะไม่พังนะครับผม เพราะว่าถ้าเขามาเล่นตรงนี้ก็น่าจะโดนผมแน่ๆโอเคแขวนเลย แขวนคนที่2ตอนนี้ยัง5เครื่องอยู่นะครับผมมีคนพยายามจะปั่นไฟตรงนี้ไงแล้วผมเห็นออร่าไง add-on แดงนี่โหดมากเฮ้ยกระโดดกลับไป ช่วยเลยหรือเปล่าไม่ช่วยด้วยโอเคครับผม ตอนนี้มีคนวิ่งนี่ไงขอคนนี้ดีกว่านะผมเล่นแบบนี้ก็เรียบร้อยนะ ตัวนี้คือบรรจุยากนะผม ต้องเชิงหนาดีๆอ่ะ ไปก่อนไปก่อนนะ <laughs> มีคนพยายามจะช่วยโอเคอุ้มคนนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วผมไปพังโทเทมได้ยินเสียงโทเทมบูน อุ้ยโอ้โหกดผิด <laughs> กดผิดเฉย แล้วก็ขอเล่นอ้วกเลือดหน่อยแล้วกันผมจะกดตีแล้ววะเนี่ยต้องกด spacebar ด้วยครับผม ไปครับผมลุยเลยนะจังหวะเนี้ย ผมยังไม่เห็นใครแต่ผมได้ยินเสียงไงหวัดดีเพื่อนแล้วจะเอ๋แบบนี้ก็เรียบร้อยนะ เรียบร้อยมีคนอยู่ตรงนั้น แนนซี่ นี่เขาป่วนจริงนะคือเขารู้ว่าผมไม่เอาเขาแล้วเขาคือป่วนจัดอะดูดิ โคตรป่วนอะคือเขาวิ่งมาไม่กลัวผมเลย โอเคผมฉีดอัดไปก่อนแล้วผมก็จะเอาแนนซี่ไง มานี่ดิ มานี่ดิ โอ้ไม่โดน ผมไปหาคนอื่นดีกว่านะครับผม ฆ่าแนนซี่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะ คนนี้เขาจะดึงเพื่อนวะ แบบนี้ก็ลงไปก่อนนะแบบนี้ก็ลงไปก่อนนะแขวนคนนี้ก่อนแล้วครับ โอเค แขวนแล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนน่าจะเป็นลีออนนะครับผม ชื่อลีออนไหมวะจำผิดหรือ เลือกชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เขาดึงอีกแล้ววะแล้วปั่นไฟเพลินเลยแล้วผม ปั่นไฟเพลินเกินเพื่อนปั่นไฟแบบไม่ดูหลัง ขึ้นเสาไปก่อน มีคนเนี่ยแนนซี่เขาแบบปั่นผมจัดเลยอะ มีคนอยู่ตรงนี้นะเหมือนเขาจะพยายาม วิ่งมาล้างหน้านี่ไงสวัสดีแนนซี่ ล้างหน้าเราอะ ตามอุ้ยโอ้โหเต็มหน้าสะดุ้งเลยเอ้ยจะส่องไฟเหรอเราอะ ไม่ให้ส่องนะ ตอนนี้คือเขาเจ็บ3เลยนะครับผมแล้วแนนซี่ก็ติดเชื้อด้วยคือตอนนี้ผมสบายมากเฮ้ยวิ่งไม่ดูอะไรเลยคนเนี้ย เอ้ยโอ้โหตายยากเหรอหรือว่า มันติดบอลโล่วะ โอเค อุ้ยโอ้โหพับเลยวะเอดาเจ็บไปแล้วนะเราอะ โดดไป โอเคทันปะโอ้ยไม่ทันได้ไงวันนี้ โอ้โหไม่ทันเฉยเลย ไม่ทันเฉยเลยไปไหนแล้ว โอเคแนนซี่ล้างหน้าอีกแล้ววะ มีคนปั่นไฟอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย เฮ้ยตอนนี้ผมได้อ้วกเลือดนะครับผมแต่ว่าผมไม่อยากใช้ไงผมเดินตีแบบคมๆไปก่อนหนึ่งทีนะเดินตีไปก่อน ขึ้นเสาครับผมแนนซี่ที่เขาป่วนมากเลยนะ โอเคตายไปแล้วนะครับผมหนึ่งคนนะ แนนซี่คือ เขารู้ว่าผมไม่ฆ่าแล้วเขาแบบป่วนจัดเลยอะเดี๋ยวผมไปเอาคนอื่นดีกว่าแล้วกัน เหมือนผมจะเห็นคนนี่ไงหวัดดีเพื่อนโดนอ้วกเลือดผมไปก่อนนะ ผมมีอ้วกเลือดนะเพื่อนแต่ว่ามันจะหมดแล้วอ่ะ <laughs> จะหมดแล้วทันปะ น่าจะทันนะ สาดไปก่อนโอเคโดนไปก่อนหนึ่งที ไหนๆก็ได้ใช้ละมาอันนี้เป็นอ้วกธรรมดา ทำให้เขาติดเชื้อไปก่อนตอนนี้ไม่มีไม้นะเพื่อน ติดเชื้อไปก่อนอุ้ยเราตายยากไปเลย <laughs> ตายยากแบบนี้ก็ตายยากคมๆไปก่อนเพื่อน ขึ้นเสา แนนซี่ดูดิเขาแบบ <laughs> เขาปวดผมมากเลยผมต้องฉีดให้เขาติดเชื้อไปก่อนนะครับผม เขายืนตรงนี้วะ พับเปล่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็กระโดดไปหนึ่ง step โดดยาวๆตอนนี้เขาติดเชื้อแล้วนะครับผมอีกไม่นานเขาก็จะเจ็บนะ แล้วก็เดินตามไปก่อนกระโดดเปล่าเรียบร้อย <laughs> แต่แม่งก็ฉีดอัดเลยครับผม น่าจะเจ็บแล้วนะขอฉีดอัดอีกทีนึงโอเคตอนนี้เขาเจ็บแล้วนะครับผม คนนี้อ๋อที่ปวดเราต้นเกม มา ว่าเป็นเหยื่อแล้วเราไม่ฆ่าเหรอ กระโดดเปล่าเอ้ยเชิงหนาซะด้วย แล้วผมก็หลอกไปหนึ่งทีโดดเปล่าเรียบร้อยเราตายยากอัดของผมตีไม่สนตายยากเลยตอนเนี้ย มาโดนจูกแล้วมา เขาจะจูผมข้างนอกก็มีไม้อีก โอ้โหเรียบร้อยผมเนี่ยโดนจูกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้เขาเหลือแค่2คนนะผม เขาคงจะไม่จูผม3เครื่องละมั้ง จริงไหมวะ โอเคมาตรงนี้เล่นยากนะผมถ้าเขาพับไม่ดีนี่บอกเลยว่ายังไงก็โดนผม ผมก็หลอกมาหลอกกลับ ใจเย็นพับเปล่า โอเคพับไม้ครับผมกระโดดไหมเรียบร้อย บอกเลยว่าตรงนี้มันเชิงหนานะครับผมต้องเชิงหนาๆนะ ผมเห็นไงแล้วผมเจอรอยเท้าจะช่วยแนนซี่นะผม จะช่วยแนนซี่ผมง้างมาแต่บ้าน <laughs> ง้างมาแต่บ้านนะโอเคตัวนี้เพื่อนพับไม้ไปแล้วนะ น่าจะล้มนะครับผม โอเคตอนนี้ผมคุมเกมละ GG เรียบร้อย โอเค ก็เอาไปแขวนนะผมตอนนี้คือเล่นมันจะจัดเลย แอดออนนี้สามารถเอาไปลองเล่นดูได้นะครับผมเป็นแอดออนที่โหดมากนะ ขึ้นเสาไป โอเคครับผม GG ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับตัว The Plex หรือว่าตัวอ้วกของเรานั่นเองพังไม้ก่อน อุ้ยโอ้โหปิดหลุมไม่ทันโอเคครับผม GG น่าจะขีดได้อยู่
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้